สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง ช่างเต้านำโชคนะคะ มื้อนี้พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ร้านแม่หมูตกครกนะคะ พามาตามเลขสูตรเลขคำนวณเนาะค่ะเนาะ
ติดป้ายไปงวดนี้
โอ้ยเขียนยังไงมีแต่ผมว่าเอาผมว่าเอาเบิดสิบกว่าแผ่นละคนมาเอาเลข
เอ้า
บ้าเขาก็มาเอาเมื่อน่ะ
เขียนกำกับไปตัวว่าห้ามเด็ดว่างี้
โอ้ย ว่าว่านี่เขียนไปนี่ออกไปแล้ว
บ่
ห้ามดึงนะครับ
พ่อจำได้อยู่บ่
ท่านผู้ชม
ได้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 
จำได้เดี๋ยวหนูเขียนเอามีตัวไหนบ้างคะ
ครับผม
อ่ะอันนี้เมนูหนู
เดี๋ยว มากิน
อ่าดูเมนูหน่อยลูก
มา มากินข้าวมาเอาตัวเลขฝากท่านผู้ชมพร้อมนะครับ
ตำกุ้งสดตำตีนตำไทยปลาเผายำรวม
ชมบรรยากาศร้านเนาะ ร้าน
จะบอกว่าแซ่บทุกเมนูนะจ๊ะจะบอกไว้ให้
ร้านแม่หมูตกครกนะครับเนาะผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาอุดหนุนได้นะครับ
ร้านแม่หมูโตโคก ค่ะตรงข้ามโรงพยาบาลชัยวานนะคะท่านผู้ชมอำเภอชัยวานนะคะ
เอ่อ
หมดว่าหมดจะมานะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับพ่อหมูตกครกครับผม
กินหลายมือแล้ว พอหมูตกโคกนะคะ
พ่อหมูตกครก ออเดอร์จากหลายเนี่ยจังหน่อยเมื่อนี้
ออเดอร์อยากหลายแน่นะคะ
ออเดอร์แต่ละมื้อนี่
ทั้งรับของกองพร้อม
จ้ะโอ้มีข้าวกล้องพร้อม
อ๋อเฮ็ดข้าวกล้องพร้อมบ่
ครับผม
มีหลายเมนูเนาะพ่อเนาะ ค่ะ มานี่ได้กินทั้งข้าวได้กินทั้งตำบักหุ่งแม่นบ่
ครับผม ได้ได้กินสุดแน่ครับมานี่
ค่ะ
ครบทุกรสชาติ
บางวันก็จะมีเมนูพวกเนื้อเนื้อแดดเดียวแต่ต้มยำทะเลพวกต้มยำนี่มีหมด
อ๋อมีหมดนะคะ เดี๋ยวให้พ่อเพิ่นตำแล้วสก่อนนะคะท่านผู้ชมเขาค่อยมาเบิ่งนำกันว่า
นี่แหละบรรยากาศสด
ตัวเลขเนี่ย นี่บรรยากาศสดๆเลยพ่อหมู
ครับหวยพ่อหมูก็จะเด่น เด่นเด่นเจ็ดเด่นสามรองสี่ครับผม
เด่น
สี่เจ็ดสามถ้าเล่นหกประตูก็เล่นได้เลย
เด่นเจ็ดเด่นสามเด่น
หวยวิ่งสี่เจ็ดสาม
ๆมาเฮ้ยถือตัวมักถือตัวมักสร้างเต้าแล้ว
หวยวิ่ง
เจ็ดสามสี่บ่พ่อ
สี่เจ็ดสาม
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 สี่เจ็ดสามเด่นเด่นเจ็ดเด่นสาม
เด่นเจ็ดกับสาม
ก็เล่นเล่นหกประตูได้
อยู่ในครกแล้วครับผมเห็นหน้าแล้วใช่เลย
โอ้ยคนเห็นหน้าใช่เลย
อืม
ครับผม
ขนาดปิดหนามาอยู่ยังเห็นหนาเนาะ
เออเออเออ
จำได้
คักเออ
แซ่บคัก
แซ่บร้านนี้นะ
ครับผมสำหรับสาวสวยเทศบาลครับสาวสวย
ร้านนี้แซ่บ
อืม
ที่สุดนี่นะ
เออไปตัวเพิ่นเพิ่นเห็นอยู่
เอ้ย
<laughs>
ตัวเพิ่นเดียดี
ว่าเพิ่นเล่งมาแต่ไกลๆเนาะ
เออเออ
ถ้าจับคู่เป็นหลักเนาะหลักหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักสี่
เอาบอกบอกเลขแล้วเนี่ย
หลักสี่นี่จะอยู่น่าจะอยู่ สี่หกสี่เจ็ดสี่แปด
ทำงานได้ทุกระบบแล้ว
สี่หก สี่เจ็ดสี่แปดอ่ะ
ครับผมแล้วก็จะเป็นหลักเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดแปด
เจ็ดสอง
ถ้าเล่นหลัก
ห้าเจ็ดแปด
สามตัวนี่มาเด็ดเลย สามหนึ่งสามสองสามห้า
สามหนึ่งสามสองสามห้า
ครับผม
เด่นที่ตัวไหนพ่อ
ฮะ
เด่นตัวไหน
เด่นสามสองครับผมกับสามหนึ่ง
เด่นสามสองกับสามหนึ่ง
พี่หมูจ๋าสวัสดีค่ะ
แล้วก็เจ็ดเจ็ดสามกับเจ็ดห้า
เจ็ดสามแล้วก็เจ็ดห้านะคะ
ถ้าวิ่งก็สี่เจ็ดสามเล่นได้เลยเลขวิ่งถ้าใครชอบหลักไหนเล่นได้เลยครับผมตามหลัก
จับได้จับได้หกประตูได้พร้อมเนาะ
มีสามโตปะ
ครับหกประตูสี่เจ็ดสามเล่นได้หกประตูได้เลย
เล่นได้หกประตูเลย
มีคู่เดียวบ่
เอาลูก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เทศบาลลูก
ชุดเดียว
แปดสิบเอายังเพิ่มเติมไหม
อันนี้ค่ะนี่ค่ะหนูไล่เลยค่ะลูก
อยู่ด้านหน้าลูกดูของให้สาวสวยหน่อย
ชุดสามโตพ่อ
ถ้าเล่นสามตัวก็บนตีให้เก้าสามสองเก้าสามหนึ่งเก้าสามห้า
เก้าสามสอง
เก้าสามหนึ่ง
เก้าสามหนึ่งเก้าสามห้า
เก้าสามห้า
หลักนี่คือบนครับผม
อันนี้คือบนนะคะ
เก้าสามหนึ่งเก้าสามสองเก้าสามห้าบนถ้าสองตัวล่างน่าจะเป็นหลักเจ็ดกับหลักสี่ละ
ค่ะ
สองตัวล่างสองตัวล่างจะเน้นเป็นลักเก็ตลักซี่
ครับผมตำปากห้าเม็ด
อันนี้จะเป็นบนนะคะท่านผู้ชม
เซวาน อ่
เอานะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางของพ่อหมูแม่หมูตกครกนะคะ แม่หมูพ่อหมูตกครก
พ่อไก่หนึ่งตัวใส่กล่องได้เลย ครับเป็นแนวทางให้เล่นหวยรัฐบาลอย่างเดียวนะครับเด้อ
คือว่าเขา
ไม่สนับสนุนเล่นหวยใต้ดินครับผม
งวดว่าหันกับเขาเต็มๆเลยเนาะ
ค่ะ
งวดว่าหันเนาะ
ครับผม
ค่ะงวดที่แล้วเขาเต็มเต็ม
คือว่าสิเอาจักงวดก่อน
อะไรเนาะ
คือว่าขอไว้สิบห้างวด
คือว่าสิ ขอไว้จักงวด
ขอไว้สิบห้าครับผม
ขอไว้สิบห้างวด
นี่งวดที่แปด
งวดที่แปดโอ้
งวดนี้งวดที่แปด
ครับงวดที่แปด
ได้มาครึ่งทางแล้ว
ค่ะ ได้มาครึ่งทาง
ที่เข้าหนักๆหน่อยก็เข้าล่างบนล่างบนแล้วก็ศูนย์หนึ่งสองเขาเต็มเลย
ศูนย์หนึ่งสองเขาเต็มเล่นบ่
ศูนย์หนึ่งสองเขาเต็มครับงวดเลยแต่เก้าสี่หนึ่งสี่เข้ามาเรื่อยๆครับงวด
เข้ามา
ค่ะ
แล้วเขาทุกงวด
เรื่อยๆ คือว่าเขาทุกงวด
ครับแปดแปดงวดงวดแปดนี่แต่เขานานาที่บูมพาพอช่วงของพรรษาครับที่แรกว่าสิบเฮ็ด
นี่นี่คืองวดที่แปดเห็นบ่เห็นบ่ครับ
ครับผมงวดที่แปดงวดนี้ครับผม
งวดนี้งวดที่แปดนะคะ
อ่าครับผมเอฟ ซี ของมุดชาแนลครับ เอฟ ซี แต่ละท่านเนาะพิจารณาการในสื่อรับชมเนาะเพราะว่า
เฮาก็ให้เป็นแนวทางเนาะ
มักมักตัวไหนเล่นตัวไหนแล้วครับเป็นแนวทางครับผม
ให้เป็นแนวทางซื้อเฮาครับ
พ่อหมูกับเป็นผู้พิเศษพิโสครับผมแล้วพ่อหมูก็ไปรักสูตรคำนวณเพิ่นมา
ค่ะ
ครับสืบทอดกันมาแตะด่วนแล้ว
ค่ะ
ลองเบิ่งลองเบิ่งเนาะ
ลองได้มาแบ่งปันเนาะ
ครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชม
ผม
เอาละค่ะท่านผู้ชมบอรบกวนพ่อหมูแล้วเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งตัวเลขน้ำกันนะคะเดี๋ยวเข้าไปทากินตำบัก
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
หุ่งน้ำกันนะคะท่านผู้ชม ค่ะป๊าดมาแล้วอีหยังนี่
ปลาเผามาแล้วเมนูแรก
แม่หมูมันหมดกำลังโสนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเพิ่นถือเลขจากแม่หมูนะคะท่านผู้ชม ถือคักถือถือคักถือแน่นะคะ เพราะว่าเพิ่นกลับไปเพิ่นมาหาแปดเพิ่นเห็นสามแปดอยู่นี่มันเป็นดึกไซส์กันเลยห้าสามแปดนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นตัวเลขไว้ให้นะคะท่านผู้ชมตัวเลขมันอาจจะตัวน้อยอ่ะ
ตัวเจ็ดตัวนี้ง่ายก็ได้
ไม่ไม่เดี๋ยวไปเขียนใส่เมจิกให้เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวไปเขียนใส่เมจิกแล้วแปะไว้ให้นะคะท่านผู้ชม
เงินหลายอยู่
เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานของเราเนี่ยเนาะค่ะเนาะ
ล้างมือช่องน้ำนะ
ค่ะ ฝากติดตามช่องซังเตาในเด้อท่านผู้ชมขอไปกดติดตามคุณพ่อหมดแน่นะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนแน่นะคะเดี๋ยวเพิ่นสิพ่อเดี๋ยวเพิ่นสิรักหนีเด้อท่านผู้ชม
ข้าวยี่สิบทีมหนึ่งไก่หนึ่ง
เรื่องนี้ไปเฮ็ดงาน
ลักหนีไปเฮ็ดงานนะคะเครียดหลายบ่ว่ามีคนเบิ่งนะคะท่านผู้ชมจากใด YouTube กับปล่อยคลิปให้พ่อข่อยในเด้อนะคะท่านผู้ชม ค่ะ เดี๋ยวเรามารอกินส้มตำด้วยกันนะคะ
ไปที่ เจ็ดสามสี่ค่ะ เด่นสุดๆนี่จะเป็นเจ็ดกับสามนะคะ จับคู่สามตัวค่ะ เม็ดเดียวสี่เจ็ดสามค่ะ ตัวรองๆก็จะเป็น เก้าสามห้า เก้าสามสอง เก้าสามหนึ่งนะคะ สามหนึ่ง สามสอง สามห้านี่จะอยู่ข้างบนนะคะ ส่วนข้างล่างค่ะ สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า นะคะท่านผู้ชม เน้นที่เจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดสามนะคะ ค่ะ ตัวเลขก็ตามนี้เลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะ เรามากินตำบักหุ่งนำกันนะคะท่านผู้ชมเนาะ แซ่บๆไปนำกันค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเรา ส่วนผู้ใดที่สนใจครีมนะคะ สนใจแคลเซียมนะคะ ก็สามารถสั่งจองได้ตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ ให้หน้าจอนะคะ หน้ากระจ่างใสไม่มีสิวไม่มีฝ้าไม่มีกระนะคะ เนาะ ชุดหนึ่งหนึ่งพันสามร้อยบาท แล้วก็แคลเซียมกระปุกละห้าร้อยห้าสิบ มีทั้งแบบโอนแล้วก็เก็บเงินปลายทางนะคะ ผู้ใดที่ปวดข้อปวดกระดูกนะคะ ปวดแข้งปวดขาโรคเกาต์กระดูกพรุนนะคะ สามารถสั่งจองได้เด้อตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้หน้าจอเลยค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ